เแต่มันตีไม่โดนอะ เฮ้ยกูตีไม่โดนอะเฮ้ยเดี๋ยว คำรามโดนกูด้วยไอชิบหาย What the fuck? โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Ark Mon Hunt ใน part ที่ 23 กันแล้วนะครับทุกคนใน part นี้นะผมได้ภารกิจมาว่าให้ไปรับหน่วยสำรวจที่ปราสาทนะครับเขาไปเจอกับ monster ต่างถิ่นที่มีความดุร้ายมากๆนะฮะแล้วก็โดนล้อมไว้เนาะก็เลยต้องติดอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็มอนดุร้ายแม่งเต็มไปหมดเลยก็เป็นหน้าที่ของเราอีกแล้วนะครับที่เราจะต้องไปเคลียร์เส้นทางให้หน่วยสำรวจสามารถเดินทางกลับได้นะฮะอย่างที่ผมทิ้งท้ายไปใน part ที่แล้วเนี่ยว่ามันมีอะไรบางอย่างดึงดูด Elder Dragon มาในโลกนี้ใช่ไหมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าการที่มันมีการข้ามถิ่นของ monster ที่ปราสาทเนี่ยมันจะเกี่ยวกับสิ่งนั้นด้วยหรือเปล่ามันจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะหรือมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เรื่องบังเอิญไม่มีจริง
โอเคไปใช้มังกรตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวปะมีไปเลย ก็มาถึงโค้งสุดท้ายของซีรีส์มอนฮันกันแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันก็ part ที่23แล้วเนาะ
5 minutes later.
นะนี่ไงทุกคนจะได้หน่วยสำรวจวันดีว่าไง โอเคฮะคือ มาลอยก็อยู่บนนี้เลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยว เราต้องเคลียร์พื้นที่ให้ใช่ไหม โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องเริ่มเคลียร์กันเลยแล้วกันนะอ๋อมาที่ตัวแรกเลยครับเจ้าอูรากันนะเจ้าตัวนี้ก็น่าจะเป็น ตัวธรรมดานะฮะยังไม่มีอะไรมากโอเค เดี๋ยวผมจะขังไว้จับขังโกงเลย โอเคเรามาเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยฮะ โอเคครับโอเคโอ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ อ๋อแม่งกิ้งใส่ โอ้อ๋อโอเคกิ้งใส่แล้วปล่อยระเบิดครับไอ้เจ้าอูรากันนี่ปกติมันก็อยู่ในเขตภูเขาไฟนะครับแต่อะไรทำให้มัน ข้ามถิ่นมาในบริเวณนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขอหาเนื้อกันนะ ผมจับมันแล้วกันนะทุกคนโอเค โอ้ยเฮียไอ้ เฮ้ยอะไรไอ้เฮียกิโลโอ้โหแม่งเอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะแม่งโอ้โหทำกูติดตันยาวเลยว่ะ เดี๋ยวชิบหายชิบหาย แป๊บแป๊บแป๊บกูหาเนื้อก่อนคือก่อนออกจากบ้านมากูก็เลือกเอาเนื้อมาได้ไงคือคลิปนี้ค่อนข้างรีบถ่ายจริงๆนะ เย้ได้เนื้อแล้วฮะ นี่ครับแล้วก็ ไอ้กระสุนดำนะ ใช้กระสุนดำจับเลยฮะในโค้งสุดท้ายแล้วคงไม่มีเวลามานั่งชงนั่งใช้เลยครับทุกคน โอเคเอาบดี ไอ้บรูทิกเล็กฮะโอ้นี่ไงนี่แหละทุกคนไอ้บอลต่างถิ่นที่มันมีความดุร้ายฮะผมน่าจะเป็นเจ้าบรูทิกเล็กนี่แหละฮะ โอเคครับ มาเลย เชฟ โดนไหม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  เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ฮะโดนอยู่ฮะโดนอยู่ฮะ โอ้ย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 เบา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  โอเคฮะโดนไหมอะ เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวต้องพยายามเล็งเลือดไว้ดีนะอย่าให้มันตายนะโอเคเขาหลบขึ้นแล้วฮะ โอ้ยเฮีย โอ้ยโอเคมา เอายิงสิเหี้ยเออเรียบร้อยตายไหม เกียร์ล่วงครับสวยเดี๋ยวไประเบิดไปฮะ ตุ้มโอเค รอดครับ เกมไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะตัวนี้เจ้าอุลากันนะฮะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กินเนื้อ35อันโอเคงั้นเดี๋ยวผมยัดเนื้อกับ ยัดนี้ไปเลยฮะโอเคกินรัวๆนี้ด้วยอันหนึ่งไป โอเคแค่นี้ก็กินได้รัวๆแล้วฮะ ก็เปิดมาตัวแรกของวันนี้นะครับกับเจ้าอูลากันนะ จริงเจ้าอูลากันนี่เหมือนมันจะเป็นสัตว์กินพืชหรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าในตัวเกมต้นฉบับเนี่ยมันไม่ได้ดุร้ายนะครับ โอเคขนาดมันจะเปิดคูณ10เลย เปิดคูณ10ไปเลยฮะ อาหารลงอย่างไวเลยครับหลังจากเราใช้ไอตัวไอยาคิวไปอ่ะ เกมเราจะเดินสำรวจก่อนเลยเกมมาลอง skill หน่อยฮะ ก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนว่าแถวนี้จะมีกี่ตัวนะแต่ก็เดี๋ยวลองวิ่งวิ่งดูก่อน คลิกซ้ายเอาคางทุบฮะคลิกขวาทำไร คลิกขวาคำราม โอ้คำรามแล้วทุบ ทุบ2ที ไม่ได้เกิดขึ้นฮะ C ทำไรครับ อ๋อ C ปล่อยระเบิดฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงก็ตุ้มไหม ตุ้ม โอ้นี่ไงโอเค ลองให้แรงไหมท่านี้ โอเคโอเคแรงอยู่แรงอยู่อ๋อเราใช้ฟาร์มไอ้ เหล็กได้ด้วยฮะไอ้ที่กูจะบอกว่าหินละ ไอ้ฟาร์มหินมันต้องไม่มีไอ้ flint ออกมาแบบว่าเอ้า มันฟาร์มเนื้อไม่ได้ฮะ เพราะทุกคนมันช้ามากเลยอ่ะไอ้เจ้าอุลากันเนี่ย คิวทำไร ทำไรครับ ทำไรอ่ะ อ๋อโอ้ โอ้ปล่อยยาหลบเหรอ คือปกติเจ้าอูลากันมันไม่สามารถปล่อยยาหลบได้นะครับทุกคนจริงๆมันต้องเป็นเจ้าลาโดบันนะถึงจะสามารถปล่อยเป็นยาหลบได้อะ เอามารวมเป็นตัวเดียวแบบทุกคนเขาเลยเป็นอย่างนี้ โอเคฮะโอเคโอเคโอเค ไม่อยากรู้แบบว่าค่าหลบมันทำให้สูงขนาดไหนวะ ผมน่าจะเยอะฮะเจ้าตัวนี้ โอเคมา ไปแล้วกันนะโอเคขอเนื้อหน่อย โอเคเราก็ตุ้มหน่อยตุ้ม ตุ้มไหม โอเคโหตุ้มแรงไหมอะ เฮ้ยคำรามโค ติดตันไหมโอเคตันได้ครับตันได้โอเค โอ้นี่ไง โอเคเฮ้ยแรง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  โอเคอัพไปแล้วเลือดจำนวน100,000ฮะอัพไปสัก 150,000ไป150,000กำลังดีนะฮะที่ของ damage ไอ้ skill กลิ้งมีแค่ตรง R อันเดียวหรอมันไม่มี skill แบบเปลี่ยนเป็นโหมดกลิ้งเลยใช่ไหม แบบกลิ้งเลยอะไม่มีฮะต้องอย่างนี้เดียวเลยปล่อยระเบิดแล้วก็กลิ้ง เชฟ โอเคก็คือ ไอ้เปิดกลิ้งแบบตัวนี้ไม่ได้ทุกคนเราต้องกลิ้งแบบนี้เท่านั้นนะถือว่ามันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะช้านะแบบเป็นช้ามากๆเลยอะ ค่าลงมันทำได้เท่าไหร่วะอยากรู้อะ โอเคมันทำได้เท่าไหร่ครับอ๋อไม่บอกด้วย ไอ้ตัวนี้มันค่าหลบ1,000เดียวเดี๋ยวผมลองใช้จับไอ้พวกมอนดูไหม เพราะเราใช้จับมอนได้นะ โอเคเอ้ยข้างหน้าตัวอะไรอ๋อไอ้ แมงป่องนั่นด้วยว่ะ เดี๋ยว เราลองสำรวจแถวนี้ก่อนนะว่า ยังมีตัวอื่นอยู่ไหม อ๋อสวัสดี ไอ้ Lavasioth ฮะอ้าวไอ้ที่แม่ง alert ใส่กูด้วย คือปกติเจ้าตัวนี้มันก็ต้องอยู่ที่ภูเขาไฟแล้วป่ะฮะคือเหมือนมองจากภูเขาไฟนี่มันย้ายมาแบบนี้กันหมดเนี่ย โอเคโดนไหมอ่ะโอ้ โอเคโอเคโอเคเหมือนจะทำ damage ไม่ค่อยได้ทุกคน เอ้า มันอยู่ใต้ดินเหรอ เอ้าเหมือนนี่เลยเหมือนไอ ตัวก่อนหน้านี้เลยฮะไอเบลโทดัสน่ะ โอเคก็คือมันไอ้นี่ไม่ได้ครับทุกคน มันไม่สามารถ เราไม่ต้องโจมตีมันได้โอ้โหเฮีย เดี๋ยวผมสั่งอุรากันหนีไปก่อนนะ เดี๋ยว ผมสั่งอุรากันหนีไปก่อนแป๊บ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 ไม่ได้การแล้วครับไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เกียร์ยิงไหม โอเคฮะ เดี๋ยวผมค่อยรอตัวอื่นแล้วกันนะเพราะตัวนี้ไม่น่าได้ว่ะ ตัวนี้ไม่นี่มากเลยอ่ะ ตัวนี้มัน ถ้าหลบมันเรียกว่าไงอ่ะบางทีมันอาจจะมุดไอ้ดินเข้าไปนะฮะ โอ้ยนี่ไงทุกคนมันมุดดินแล้วตีไม่ได้อ่ะ เพราะว่าตัวนี้ต้องรีบทำให้สลบอ่ะ อ๋อโอเคแต่มันมุดไม่ค่อยนานเท่าไหร่นี่ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนเอ้าไม่ใช่ยังมุดนานเลยอ่ะโอ้โหยากยากตรงนี้ยากเว้ย โอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมต้องบินหนีนะ ไม่ได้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 เจ้าตัวนี้มันมุดดินแล้วอยู่ยาวเลยฮะ เหมือนเจ้าเบลโทดัสอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราต้องรีบปิด job มานะวิธีการจัดการก็น่าจะเหมือนกันนะฮะ โอเค พยายามอย่าให้มุดดินนะฮะ ไอ้เหี้ยมุดดินอีกแกโอ้โหอะไรวะ ใช่ไหมมุดดินอ่ะผมไม่ได้เอาไอ้เจ้าคาเมลิออสมาด้วยอ่ะคือถ้าเกิดเอาคาเมลิออสมามันคาเมลิออสมันกัดแรงไง กัดที่ 8,000 อ่ะ เนี่ย มันอยู่ในดินอย่างงี้มันกัดไม่โดนเว้ย มันตีไม่โดนอ่ะเอาไงวะ โอ้ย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  เฮ้ยดุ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 มันดุมันดุฮะทุกคนมันดุมันดุ เฮ้ยหลบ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  เฮ้ยมันขึ้นมาดิวะมันไม่ยอมขึ้นมาเฮ้ยหรือกูต้องเอามันไปลงน้ำวะ ไปลงน้ำมันจะ work กว่านะทุกคน โอเคโอเคเอาใหม่ทุกคนเมื่อกี้แม่งผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะฮะ โอเคโอเคมากลับมาแล้ว แม่งเอ้ยอย่ากูเล่นใหม่บ่อยดิไอ้เหี้ย เอ้าว่ะเหี้ยมันมุดดินอยู่นี่ว่ะมันผมขึ้นก่อน เจ้าขู่แล้วแม่งมี Tigrex มาตรงนี้ด้วย อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย ชีวิตแม่งลำบากจริงเว้ย เดี๋ยวนะ ผมว่ามันต้อง ผมว่ามันไม่เกี่ยวแบบโอ้โหเย้ยบาซูกิส เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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  มุดดินใช่ไหมเนี่ย โอเคมันมุดแล้วอ่ะปุกไม่ชอบเลยแค่ปลาเนี่ยแม่ง คือมันมุดทีมันลำบากเว้ย ถ้ามันมุดทีมันตีไม่ได้อ่ะ เอาจริงผมว่าจับมามันไม่น่าเก่งหรอกเฮีย ลาวาซีออสเนี่ยเหมือนเฮียเบลโทดัสอ่ะ จริงๆ มุดดินอีกว่า ยังนั่นมุดอีกแกมึงมุดทำไมวะกูเบื่อว่ะ แล้วกูเบื่อจริง เนี่ยกูต้องบินขึ้นบินลงเงี้ย เนี่ยแล้วมันก็เลือดรีอ่ะคือถ้ามันเลือดไม่รีกูจะไม่มีปัญหาเลยเว้ย แต่ไอ้ที่มันเลือดรีแบบเนี้ย ไอ้ที่มันจับยากนะเว้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย เอาไป โอเคฮะ มุดอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยทุกคน สิ่งที่กูรำคาญที่สุดในเกมเหี้ยนี่เลยนะ คือพวกมอนที่มันมุดดินแบบเนี้ย เฮ้ยมันจับยากนะเว้ยแบบเนี้ย เฮ้ยจริงๆนะเว้ย มันจับยากนะไอ้ตัวที่มันมุดแบบเนี้ย มุดอีกแกนั่นไง คือมันต้องบินขึ้นบินลงแบบนี้มันเสียเวลาแล้วมันไม่สนุกเลยจริงๆ ไอ้เหี้ยมันเบื่อเว้ย ไอ้เหี้ย แม่งให้กู ขู่เจอหน้าปุ๊บแม่งมุดเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่ต้องพ้นไม่ต้องเหี้ยอะไรเจอหน้าปุ๊บมุดเลยเนี่ย ไม่เบื่อจริงนะเว้ยรำคาญชิบหายเลย ไอ้เหี้ยแม่ง โคตรหงุดหงิดเลยเหี้ย เอาไปแดก อ่ะ เอาไปแดก มุดใช่ไหมเนี่ย ยังไม่มุดยังไม่มุดยังไม่มุด อย่ามุดนะอย่ามุดนะอย่ามุดนะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอเคมุดเปล่า ไม่มุดใช่ไหม โอเคโอเคไม่มุดครับไม่มุดไม่มุด โอ้ย อะไรวะเนี่ย แม่งตัวส้นตีน คือมุดทีกูต้องบินขึ้นไปแล้วก็บินลงมาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งมันเสียเวลาจริง ไอ้ป่านรก <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยป่าย่างนรกไอ้สัส ได้เร็ว แม่งเอ้ย กูจะพูดทีแม่งหัวร้อน จริงๆ อยากให้กูพูดทีหนึ่ง เฮ้ยเราก็จับได้แล้วให้มันไวๆหน่อย มาแล้วครับไอ้เหี้ยปลานรกลาวาซีออส โอเคเอา แล้วกูไปกดมุดทำไมแล้วโอ้ย อ๋อ เวลามันมุดดิโอ้ยคือทำ damage เลยเนี่ย เฮ้ยโอเคโอเคโอเคโอ้ โอ้ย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  โอเคขุนกันไม่ธรรมดาแล้วว่ะ จับไม้มาคุ้มหน่อย เฮ้ยไอ้เหี้ย Tigrex มา โอเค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  โอ้ทุกคนผมว่าผมไม่ต้องกด skill หรอกเพราะว่ากูแค่นี้ก็แรงแล้ว ยิงแค่นี้ก็โหดแล้วเว้ย โอ้ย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 เบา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  เอ้าเอาออกมาได้เหรอ โอเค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  แม่งกูยังไม่ทันจับเลยกูจับ เฮียกูยังไม่ทันได้ เล่นเลยฮะกูต้องจับตัวใหม่แล้ว โอเคโอเคโอเค คลิกซ้ายไปได้ครับ คลิกซ้ายกัด คลิกขวาทำอะไร คลิกขวาเอาข้างตัวตี อ๋อเราเหมือนเอาข้างตัวตีแล้วติดไฟป่ะใช่ป่ะ ใช่เอาข้างตัวตีแล้วติดไฟฮะ โอ้ย ตีทำไรโอ้แต่แม่งช้ามาก พ่นปะ โอ้นี่ไงไอ้เขีย เลือด120,000กูเดิมๆ120,000เลยนะ งั้นผมว่าไอ้เจ้า ลาวาซิออสเนี่ยก็น่าจะเก่งนะ QR ไม่มีฮะ โอเคงั้นก็มุดลาวาต่อ โอเค เอ้ามันไม่ทำ damage อะ โอเค คลิกซ้ายบอกข้างล่างเป็นคัดกัดฮะ โอ้ยเดี๋ยวมันตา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 ยพอแล้ว เอ้าไอ้เหี้ยแม่งตายเลยโอ้โหชิบหาย มากูเสกตัวใหม่มาแล้วเมื่อกี้แม่งวืดฮะ โอเคอยู่แม่งตายเฉยเลย ไอ้เหี้ยเอ้าลูกทำอะไรไม่ได้กูอ้าวคนต้องพ่นอย่างงี้โอเค เอ้า กูพ่นไม่ได้อะมันพ่นไม่โดนวะ เอ้า โอเค ผมต้องทำอะไรประมาณไหนอะ เฮ้ยพอแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ตามในเรื่องมอนฮันนะคือเจ้า Tigrex เนี่ยมันก็เป็น อีกหนึ่งมอน iconic ของซีรีส์นี้เหมือนกันนะแล้วมันเป็น monster ที่จะคอย ตะเวนไปตาม พื้นที่ต่างๆฮะตามพวกเขตหนาวเขตอะไรพวกเนี้ยจริงๆมันไปได้ทุกพื้นที่แหละครับไม่จำเป็นต้องเป็นเขตหนาวหรอก แล้วก็เจ้า Tigrex นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมอนสายบ้าพลังนะแล้วมันก็มีความบ้าคลั่งในตัวที่มากๆเลย ก็นับว่ามันเป็นอีกหนึ่งในมอนที่เป็น Apex Predator หรือว่าเป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารอีกตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดให้เทียบกับ Deviljho เนี่ยผมไม่รู้นะว่าตาม lore ตัวไหนมันโหดกว่ากันนะ แต่ถ้าเกิดถามผมว่าเรื่องความชอบอะผมว่าผมชอบตัว Tigrex มากกว่า โจมันดูแบบบ้าๆบอๆกันรู้ตัวมันดูขาดๆเกินๆนะฮะพวกดีไซน์อย่างนี้ก็เท่นะคือมันเป็น ผมไม่แน่ใจมันเป็น Brute Wyvern ปะนี่ผมไม่แน่ใจมันเป็น Brute Wyvern หรือ Flying Wyvern นะ แต่หลักๆเลยคือเจ้า Tigrex เนี่ยมันจะเดินทางด้วยการ วิ่งนะฮะมันจะไม่ได้บินครับทุกคน เขียนอะไรมา เนี่ยมันจะเป็นการเคลื่อนที่แบบนี้นะฮะเป็นการวิ่งมันโดยปกติแล้วก็กระโดดบ้างกระโจนบ้างอะไรพวกนี้นะฮะ คล้ายๆ Rock Drake ครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้ไวขนาดนั้นนะฮะ มาลำลอง skill กันหน่อย โอเคแต่ว่าโมเดลทำมาก็เหมือนนะฮะเกรดท่าเดินก็ค่อนข้างจะเหมือนเลย เจ้า Tigrex นี่ในมอนฮันเป็นหนึ่งตัวผมค่อนข้างจะเกลียดนะมันยากอะคำเดียวเลยคือมันยาก มันยากแล้วท่าโจมตีแม่งกวนตีนมากอะในท่าไหนวะ ไอ ไม่ใช่นี่ว่ะไอ้นี่ท่ากระโจนตะครุบฮะ ตัว C ป่ะ อ๋อตัว C เป็นท่าตวัดหางครับทุกคน โอเคฮะตัว X ป่ะ ไม่ใช่ Control Q ท่าอะไรโอ้ Q เป็นท่าซัดหินโอ้ เฮ้ยโอเคโอเคโอเค อย่างน้อยก็ทำมาฮะไอ้ท่าซัดหินเนี่ยเป็นท่า iconic เหมือนกันคือถ้าเกิดเราอยู่ไกลกับมันเกินไปมันก็จะซัดหินใส่นะฮะ โอเค แล้วก็ตัว R ท่าอะไรครับ ตัว R อ๋อนี่ไงนี่ไงท่า signature มันเป็นท่าที่มันจะพุ่งชาร์จฮะอย่างงี้ นี่ไงพุ่งชาร์จแล้วก็ ไล่งับตามทางนะเป็นท่าที่บอกเลยแม่งเป็นท่าที่โคตรเกลียดเลยเว้ยไอ้ท่าเหี้ยเนี่ยกูโคตรเกลียดเลยแม่งหลบยากมาก ไอ้เหี้ย หลบยากจริงไอ้ท่าเหี้ยเมื่อกี้ แดกซะ ไป โอเคเหี้ยแม่งไม่ค่อยมีเนื้อเลยเว้ย โอเคทุกคนใช้คลิกขวามันจะแดดไปแล้วก็แทสศพทันทีเลย โอเคอ๋อกูกดมั่วไปเนี่ยอะ โอเค มาแล้วก็ไอ้คำรามปุ่มไหนอะ ไม่ใช่เว้ย ไอ้คำรามปุ่มไหนวะ โอ ท่าอะไรวะอ๋อโอ โอเคโอมันก็เป็นท่าแดดนะฮะ โอเคแต่ว่าท่าตัว R นี่เป็นท่าทำ damage นะทุกคนไอ้ท่าวิ่งชนเนี่ย ตัว O นี่ก็ พุ่งเฉยๆ แล้วถ้าคำรามมากดอะไร control X ป่ะ คำรามกดอะไรวะอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยมันต้องรอเลือดลดก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องลองดูอีกทีนึง เอาจริงผมก็เป็นหนึ่งคนที่ค่อนข้างจะชอบแนวมอนสายบ้าพลังเหมือนกันนะผมรู้สึกว่าพวก monster ที่มันมีดีเรื่องพละกำลังเนี่ยเพราะว่ามันดูมี signature มากกว่าพวกที่มันใช้พลังพิเศษอีกฮะ อย่าง Tigrex Nergigante อะไรพวกนี้ที่มันจะเน้นแนวพละกำลังแบบไม่ต้องมีธาตุอะไรเลยอะ เอาอย่างแบบพวกเดียบอสอะไรอย่างงี้ผมก็ชอบนะเป็นตัวเป็น signature ดีฮะเมื่อกี้ผมใช้ไอ้นี่ขังใช่ไหมอ้าววันนี้โดโรกามะว่าไง โอ้ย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  เอา โอเค โอเคมา เดี๋ยวผมจะ จับเจ้าบู Tigrex เลยฮะก็เจ้าบู Tigrex นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ย่อยนะเป็น subspecies ใช่ไหม เรื่องเจ้าตัวเนี้ยผมยังไม่เคยเล่น quest ของมันนะแต่ผมได้ยินมาว่าแม่งจะคำรามบ่อยมาก คำรามแบบคำรามทั้งเกมเลยอะ โอ้นี่ไงเหี้ยแล้วแม่งสามารถ โอ้มันสามารถคำรามแล้วก็เป็นคลื่นเสียงกระแทก stun ได้ด้วยฮะ โอ้ยเหี้ยเหี้ยลำกันระบาดนะ โอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเอาไงดีวะ กูควรไปตะกุยกับมันไหมอะ คือผมไม่มีท่าคำรามเหมือนมันด้วยอะทำไงอะ เหี้ยกูก็ไม่มีท่าคำรามแบบมันด้วยอะผมรู้สึกว่าท่าคำรามของตัวปกติเราต้อง มันต้องมี condition อะไรที่ว่าผมไม่แน่ใจ โอเคฮะ โอ้ยเชี่ยเบาว่ะเฮ้ยท่าผมเบามาก เฮ้ยทุกคนท่าผมค่อนข้างเบาเลยอะ เฮ้ย เอามันเอาแล้วเว้ยนั่นไง โอ้นี่ไงล่ะเฮียโอ้ยแรงแล้วแรงนะ เฮ้ยมันแรงเอาเรื่องอะไรนะเดี๋ยวเอาไงเอาไงเอาไง โอเคZ Shift C มีปะ ไม่มีโอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอ้ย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  เฮ้ยไม่ขำแล้วไม่ขำแล้วไม่ขำแล้วมันนึงไอ้ Alpha Raptor ขอเวลนะ โอเคขอเวลหน่อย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  แป๊บแป๊บแป๊บผมลืมมาตัว O ทำ damage ไหม อ๋อตัว O ทำได้นี่หว่า damage แล้วทำแรงไหมอะ โอเคโอเคแรงอยู่แรงอยู่ จริงๆท่านี้มันควรจะเลี้ยวได้ไม่ใช่หรอวะไอ้เหี้ยท่าแบบท่าตัว R กับตัว O เนี่ย อ่ะ มันควรจะเลี้ยวได้ครับทุกคนแต่มัน ไอ้เหี้ยในเกมนี้มันไม่ให้เลี้ยวว่ะมันวิ่งไปตรงๆเลย โอเคผมว่าใช้ Tigrex จับไม่น่าจะ work นะฮะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น ตัวอื่นนะเปลี่ยนเป็นมังกรแล้วกัน ผมว่าใช้มังกร work สุดแล้ว เอามังกรแล้วกัน Grand Obsidian Wyvern มา เชฟ ใช้มังกรดีสุดแล้วฮะ แต่ถ้าเกิดจะดีกว่านี้ต้องเป็น Stygian Zinogre นะ โอเคโอเค โอ้ยเฮ้ยมันคำรามมาโอเคโอ้ยยิ่งโดนอยู่ว่ะ ยังเข้าระยะอยู่ฮะ อ๋อโอเคแต่มันก็ไม่ได้ stun นานมากนะฮะมัน แค่ stun เฉยๆ stun แบบแป๊บเดียวอะ รวมๆก็ประมาณ3 วินะฮะไม่ได้นานมาก โอเคแต่มันตีไม่โดนอะ เฮ้ยกูตีไม่โดนอะเฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้า คำรามโดนกูด้วยไอ้ชิบหาย โอเคกูมาใหม่แล้วโอ้ย ไอ้แค่การจับตัวโหดเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่พ้น Stygian ว่ะ <laughs> อันนี้จริงนะเพราะ Stygian เป็นตัวที่เอามาใช้จับตัวได้ดีมากเลยอะไอ้เหี้ยยังก็ไม่พ้น Stygian ฮะ อ่ะ ไอเคมา เออ เปรี้ยวเปี้ยงไอ้น้องไป เดี๋ยวถอยก่อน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  เข้าใกล้เกินไปฮะเข้าใกล้เกินไปไม่ได้ฮะ คือเมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตด้วยแกว่า มันสามารถทำ damage ใส่ผมบนหลังไดโนเสาร์ได้อะ เชี่ยกูเพิ่งเห็นตอนกูจะตายแล้วอะเฮียโคตรเชี่ยเลย บอกแล้วทุกคนว่าเจ้า Brute Tigrex เนี่ยเป็น subspecies ของ Tigrex ที่เสียงคำรามนี่พัฒนาไปมากเลยฮะ คือเดิมทีเนี่ยเจ้า Tigrex เนี่ยเป็นตัวที่มีปอดแข็งแรงแล้วนะทำให้มันสามารถตะโกนเสียงดังๆได้นะฮะ คล้ายๆกับเจ้าเดียบอสนั่นแหละแต่ว่าของเจ้าเดียบอสเนี่ยมันสามารถตะโกนได้ดังเฉยๆนะมันไม่ทำ damage ได้นะครับแต่ว่าเจ้า Tigrex เนี่ยสามารถคำรามแล้วก็สร้างคลื่นกระแทกเพื่อทำ damage ได้ด้วยนะฮะ อันนี้แบบ lore ของมอนฮันนะ เชียร์ เชียร์ ไอเคียร์น่าได้แล้วปะ ยังไม่ได้ครับ โอ้แต่เหมือนมันจะมีลด damage นิดหนึ่งนะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยเอ้ยมันจะตายโอ้ยนั่นไง ได้ยังได้ยังยังไม่ได้ โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าไปใกล้ไม่ได้อะกูไม่กล้าเข้าไปใกล้ว่ะเข้าไป bump มัน bump ได้ไหม โอ้ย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 เอ้าเดี๋ยวนะไม่ใช่ท่านี้หรอ เอ้าไอ้เคียนี่กดตีแล้วมันกดตีกูแล้วมันกดตีกูแล้ว เอ้าเดี๋ยวนะแล้วมันท่าไหนอะ โอเคโอเคผมสามารถสาดใส่ได้ใช่ไหม skill จิ้วจิ้วจิ้วเอ้า เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้มึงจะตายนะใจเย็นนะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันไม่หลบอ่ะ ไม่เข้าหลบไม่ขึ้น เฮ้ยทุกคนเข้าหลบไม่ขึ้นเว้ย เอ้า โอเคโอ้ shit เฮ้ยเข้าหลบไม่ขึ้นฮะโอ้ โอ้เวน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  เฮ้ยเดี๋ยวไปเข้าหลบไม่ขึ้นวะเอ้า ทำไมเข้าหลบไม่ขึ้นอ่ะ โอ้ชิบหายไอ้เหี้ยกูจะตายไหมเนี่ยเอายัง คือเขาไม่ทำให้เราจับใช่ไหมหรือยังไง โอเคนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้สูตรจับไปแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่มีค่าหลบให้ทำอ่ะ เจ้าตัวนี้อาจจะเป็นบอสที่เราตีได้ป่ะนี่ผมไม่แน่ใจนะว่า มันเป็นบอสที่เราตีหรือเปล่านะเจ้าตัวนี้เพราะว่าถ้าไปดูแล้วอะ ปกติอะถ้าเลือดแสนเดียวอะเลือดแค่แสนเดียวนะผมว่ามันโดนสตีเจียนผมสัตว์ไม่กี่ทีก็ตายแล้วแต่อันเนี้ยเหมือนมันมีลด damage ด้วยนะงั้นเจ้าตัวนี้อาจจะเป็นบอสหรือเปล่านะ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วผมว่าผมชอบเป็นสีปกติมากกว่าว่ะสีปกติมันดูสวยกว่านี้ฮะ โอเค โอเคโอเคตัว C เปลี่ยนเป็นท่าพุ่งชาร์จนะครับ X ก็มี อนอน Q Q อะไร อ๋อ Q มันท่าคำรามเฉยแบบคำรามปกติ อ๋อถ้าเกิดเป็นตัว R นี่คือคำรามแบบดอลลาร์นะฮะทำไมครับดังขึ้นอีก ไอ้เฮียนี่กูก็อยากจะเล่นเนาะ <laughs> โอเค คือถ้าใครรู้ว่ามันจับยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์บอกผมทีนะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันต้องจับยังไงคือผมไม่รู้นะฮะหรือผมทำวิธีผิดก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เมื่อกี้ผมลดเลือดมันอะจนเหลือแม่งแบบพันเดียวอะมันพันเดียวแล้วนะเว้ยมันยัง ถ้าหลบไม่ขึ้นนะฮะ แล้วกูก็ไม่กล้าตีต่อไงเพราะถ้าเกิดกูตีต่อมันตายแน่นอนนะฮะ เกมซี ผมอยากลอง skill อะอยากรู้ว่า damage ท่าไหนแรงบ้าง โอ้ยโอ้ยโอ้โหชิมันวิ่งทีหินพังเลยเว้ย ไอ้ skill ต่อยหินนะถ้าต่อยหินคิดเลดฟิลไว้อะ แรงไหม ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อะอ๋อโอเคโอ้ย อ๋อคือไอตัว damage impact ไม่ค่อยแรงฮะแต่ต้องรอระเบิด ไอ้เฮียระเบิดแล้วไม่โคตรแรงอะดูไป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  ตุ้ม ตุ้มเป็นไง นี่อะไรน้องตายโอ้โหยังโหดยังโหดยังโหด ไอ้ทีนี้ผมลองไปตะโกนใส่หน้าสักคนดิ อ่ะ โอเค เดี๋ยว เราลองตะโกนใส่หน้าตัวดิ ไอ้ตัว C ตะโกนเบาใช่ไหม ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ตัว C ตัว Q ตะโกนเบา ตัว R ตะโกนดัง เอาดีตัวอะไรวะนะ ไอ้มาโคเซอร์โคดาโคฮะ โอเคเจ้าตัวนี้ว่าไงน้อง จับหน่อยไหมเจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมขอ ตีพวกนี้ก่อนนะ อะไรนี่ไงล่ะโอ้โหทีเดียวไง <laughs> ชิบโคตรแรงอะ ไอ้ skill ตัว R ผมสามารถแท้ศพมาด้วยได้ปะ มันก็หลายฮิตอยู่นะ อ๋อไม่แท้ศพฮะ โอเคโอเคโอเคอ๋อแล้วก็คำรามแค่ข้างหน้า กูได้คำรามหลายทีมากนะเมื่อกี้ เด็กนะ มา ว่าไงน้องไอ้สัตว์คำรามนะมึงอ่ะไอ้เหี้ยขยันคำรามเนาะเอาเฮ้ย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  เฮ้ยเบาเบาเบาไอ้หนุ่มเบา แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวมึงเจอกูแป๊บนึง กูว่าแล้วมาถึงแถวนี้มันต้องมีเจ้าตัวเหี้ยที่โผล่มา เมื่อกี้ก็มาเจอกูมา